สวัสดีครับ ผมเคนพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกนิ้วเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหักนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรดี เมื่อมีอาการกระดูกนิ้วเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหัก ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าจะมาแนะนำวิธีการดูแลตั้งแต่หักจนหายสำหรับภาวะกระดูกนิ้วเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหักครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ คลิปนี้จะเป็นภาวะกระดูกนิ้วเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหักแบบปกตินะครับ ทั้งนี้แนะนำปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ด้วยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับกระดูกเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหรือร้าวเนี่ยพบบ่อยนะครับ โดยส่วนใหญ่เกิดจากการพลิกของเท้าหรือการมีสิ่งมากระทบทำให้เกิดการร้าวหรือแตกครับ ซึ่งหลักๆก็จะรักษาได้ สอง แบบหลักๆนะครับ ก็คือแบบการใส่เฝือกหรือการใส่บูทกับการผ่าตัดนะครับ ซึ่งการผ่าตัดส่วนใหญ่จะทำในรายที่มีการกระดูกหักแบบเคลื่อนที่สูงนะครับ หมายถึงออกไปจากจุดเดิมเยอะหรือมีการหมุนเยอะนะครับ หรือในรายของนักกีฬาที่ต้องการกลับมาลงสนามได้เร็ว กลับมาใช้ชีวิตการเป็นนักกีฬาได้รวดเร็ว คือในรายที่จำเป็นต้องกลับมาใช้ได้เร็วนะครับ ซึ่งในกลุ่มหลักๆของกระดูกเท้าแตกในบริเวณที่ห้าเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะแบ่งออกเป็นหลักๆเนี่ยเป็นสามโซนนะครับ ก็คือโซนหนึ่งก็เรียกว่า pseudo Jones fracture โซนสองคือ Jones fracture แล้วก็โซนสามตามรายละเอียดตามที่ภาพขึ้นมานะครับ โดยในโซนที่หนึ่ง โอกาสที่กระดูกติดจะเร็วสุดนะครับ เพราะมีเลือดมาเลี้ยงเยอะที่สุด โซนสอง โซนสาม ก็ลำดับถัดต่อไปนะครับ ซึ่งจะขอกล่าวในโซนที่หนึ่งก่อนนะครับ โซนที่หนึ่งเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วถ้ามีการร้าวหรือหักแต่ไม่มีการหมุนหรือการเคลื่อนที่ออกเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วกระดูกจะติดที่ประมาณ แปด อาทิตย์นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการติดแล้วก็จะสามารถทำงานได้เร็วกว่าโซนอื่นๆ แต่อาการอาจจะมีปวดได้นะครับ จากการใช้เนี่ยประมาณถึงได้ หก เดือนเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ซึ่งลักษณะของการรักษาในโซนหนึ่งก็คือใส่บูทหรือว่าเฝือกเนี่ยก็จะใส่ประมาณที่ หกถึงแปด อาทิตย์นะครับ หรือจนกว่าอาการจะหายดีนะครับ ส่วนกระดูกชิ้นที่ห้าร้าวหรือแตกในโซนสองหรือโซนสามนะครับ โดยส่วนใหญ่กลุ่มนี้ก็จะรักษาสองแบบนะครับ ในกลุ่มที่จำเป็นต้องใช้ได้เร็วในกลุ่มนักกีฬาคือ Return to Sport หรือ Time to Union ต้องการเร็วๆเนี่ย ในกลุ่มนี้อาจจะเลือกเป็นวิธีการใส่สกรูเข้าไปยึด เพื่อที่จะกลับมาใช้ชีวิตของนักกีฬาได้อย่างเร็วนะครับ หรือผ่าตัดในกลุ่มกรณีที่มีการเคลื่อนออกสูงนะครับ ในอีกกลุ่มหนึ่งที่รักษาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ ก็คือในกลุ่มที่ค่อยๆรอติดได้เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่เฝือกประมาณการอยู่ที่ประมาณ หก ถึงแปด อาทิตย์นะครับ ซึ่งการใส่เฝือกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะค่อยๆลงน้ำหนักหลังจากที่กระดูกเริ่มติดทีละเล็กทีละน้อยประมาณสัก สี่ถึงหก อาทิตย์นะครับ ในโซนที่สองนะครับ ส่วนในโซนที่สามเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะประมาณ หกถึงเจ็ด อาทิตย์ โดยยังไม่ต้องลงน้ำหนักนะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปคือโซนสองอาจจะใส่เฝือกโดยที่ยังไม่ต้องลงน้ำหนักเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก อาทิตย์ เพื่อรอการติดสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ในโซนที่สามเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด อาทิตย์สำหรับการไม่ลงน้ำหนักนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆดูอาการแล้วค่อยค่อยๆลงน้ำหนักทีละหน่อยนะครับ ซึ่งการใส่น้ำหนักต่างๆก็อาจจะใส่ในกลุ่มของ เอ่อ Walker Boot เพื่อในการค่อยๆลงน้ำหนัก ส่วนตอนนอนอาจจะใช้ Night Slab เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวตอนนอนและเพิ่มความสบายในการนอนที่จะไม่ต้องใส่เฝือกตอนนอนนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่อาจจะได้ใช้ในกลุ่มเท้าชิ้นที่ห้าแตกหรือร้าวนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ผ่าตัดนะครับ สิ่งแรกในช่วงอาทิตย์แรกๆเนี่ยยังลงน้ำหนักไม่ได้ โดยส่วนใหญ่แล้วอาจจะต้องใช้อุปกรณ์พยุง ในกลุ่มที่พยุงตัวเองได้ไม่ค่อยดีก็อาจจะใช้ในตัวของ Walker สี่ขานะครับ ในกลุ่มของคนหนุ่มหรือมีพลังกำลังแขนดีเนี่ยอาจจะใช้ในกลุ่มของ Axillary Crutch หรือไม้ประคองรักแร้หรือ Forearm Crutch นะครับหลังจากนั้นเมื่อลงน้ำหนักได้เรื่อยๆและประคองตัวได้ดีอาจจะไม่ใช้อะไรหรืออาจจะใช้เครนหรือไม้เท้านะครับ ในกลุ่มของเท้าหักในช่วงแรกในการประคองให้กระดูกนั้นนิ่งเนี่ยคุณหมออาจจะใช้เฝือกอ่อนเพื่อลดอาการบวมก่อนนะครับ แต่หลังจากพอใส่ได้ดีแล้วอาจจะปรับเป็นเฝือกแข็ง หรือในรายที่เป็นไม่มากก็อาจจะปรับเป็นเฝือกอ่อนตลอดนะครับ หรือเปลี่ยนเป็น Walker Boot เพื่อใช้ในการเดินได้เร็วมากขึ้นนะครับ ในรายที่อาการพอดีขึ้นมากแล้วเนี่ยในตอนกลางวันอาจจะใช้เป็น Walker Boot หรือว่า Walking Cast นะครับ ตอนนอนอาจจะปรับเป็นการใช้ Night Slab หรือว่าเฝือกตอนนอนนะครับสำหรับตอนนอนเพื่อป้องกันการขยับเขยื้อนของตอนนอน แล้วก็จะเพิ่มความสบายมากขึ้นถ้าเทียบกับเฝือกปกตินะครับ ในรายที่ดีขึ้นมากๆแล้วอาจจะปรับเป็นการใช้ Elastic Bandage คือผ้ายืดในการพันรอบเท้ากับรอบข้อเท้าไว้นะครับ เพื่อทำให้ขยับได้มากขึ้น หรืออาจจะใช้ในกลุ่มของ C-tape หรือ C-band นะครับ เพื่อให้กระชับแล้วก็มีการขยับของเท้าน้อยลงนะครับ
ภาวะกระดูกเท้าชิ้นที่ห้าแตกหักนั้น หลักของการดูแลในตอนกลางคืนก็คือการลดการขยับให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้หายช้าลง หรืออักเสบมากขึ้นก็ได้ครับ และในตอนที่เรานอนนั้น เราจะไม่สามารถ control การขยับของเท้าของเราได้ครับ ดังนั้นการใส่ Night Slab จะเป็นการช่วยป้องกันไม่ให้เท้าของเราขยับในตอนกลางคืนนะครับ สังเกตนะครับ ตัวอุปกรณ์จะป้องกันทั้งด้านล่างและด้านหลังของเท้าได้เลยครับ ส่วนตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้ที่เพิ่มความสูงของนิ้วเท้านั้นอาจจะยังไม่ต้องใส่ครับในช่วงแรก และเหตุผลที่เราควรใส่ Night Slab ตอนกลางคืน ก็เพราะว่าในช่วงที่เรานอนหลับนั้น เราจะไม่สามารถ control เท้าของเราไม่ให้ขยับได้ครับ ซึ่งในตัว Night Slab จะช่วยป้องกันในส่วนนี้ครับ สังเกตนะครับเมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้ว เท้าของเราจะค่อนข้างที่จะมั่นคงครับ จะลดการขยับของเราในตอนที่เรานอนได้ครับ และนอกเหนือไปจากนั้นนะครับ อุปกรณ์ยังสามารถถอดและใส่ได้อย่างสะดวกสบายมากเลยครับ ซึ่งอาจจะทำให้มีความสะดวกสบายมากกว่าการใส่เฝือกนอนครับ และในช่วงแรกนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องใส่อุปกรณ์เสริมความสูงบริเวณที่นิ้วเท้านะครับสำหรับท่านที่มีภาวะกระดูกนิ้วเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหัก ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ และหากท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับต้องการสั่งสินค้าหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าเพื่อติดต่อทางไลน์ได้เลยครับ หรือถ้าสะดวกติดต่อทางโทรศัพท์ก็สามารถติดต่อที่เบอร์ และเวลาด้านหน้าได้เลยครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการส่งด่วนทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ